สภาพเลอะเทอะจัด แป๊บนึงนะ
แต่ตายหนึ่งละ
ปรับตะโกนแป๊บ
เหลือเก้า
เวยเซาเทียนวันนี้ตายของเจ้า
พระเอกมาได้
พระเอกอะไรเวยเซาเทียนเวยเซาเทียนวันนี้ตายของเจ้า
อ๋ออ๋อ
ไปรับมุกด้วยพี่โล้นได้ ตายหนึ่ง
แปด
เหลือแปด
อ๋อแล้วผมวิ่งยังไม่ถึงสอนอเลย
เหลือแปดขวามีบอ ขวามีบอ
ขวายิงไปหนึ่งแล้วอ่ะแบงค์แต่ไม่รู้ว่ามีกี่คน
ขวามีบอขวามีบอ
ทำไว้เจ้าเทียนดิ
พี่ยิงให้อยู่
โอ้ มีลูกซองนะอเลซีเล่นลูกซอง
เจ็บแบงค์
ปั๊มยาเลย cover ให้
พี่เจ็บ เกือบแตกกู
อะไรวะเนี่ยวอลมอนน่ะ
ทำไมพี่ซีว่ามาเกาะกลางอะ
อ๋อผมตกแบบ
ถูกแมปอีกแล้ว
เอาตกแบบไม่ได้เลยเหรอ
ตกแบบ <laughs> เมื่อกี้ตกรถไหมเมื่อกี้
อืม
เดี๋ยวไอ้บิ๊กตกแบบแม่พี่ตกรถไม่พักเลยเนี่ย
ตกเลยตกเลย
โอ้
รถมันแรง
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายหนึ่ง
เนี่ยครับเนี่ยครับ
เหลือเจ็ด
พี่ยิงล็อกให้อยู่ไหม
ผมรอพี่เต้มาปาดวัดกับผมอ่ะถ้าเขามาวัดกับผมเขา แตกแน่
ปล่อยไอ้พับ ให้ตายไปกับท้องฟ้า
โอ้ยผมไปถึงทันไหมเนี่ย
ๆทันเด้เล่นยื้อรออยู่เนี่ย
อาสุกาสู้สู้อาสุกาสู้ตายอาสุกา
อะไรวะเนี่ย
เชียร์เฉย
อะงานกีฬาสีเหรอ
ถึงกับคนลุกสู้
รถผมโดนลบอ่ะดิ
ขวาไม่เห็นขวาไม่เห็นออกมาเลยนะแบงค์
สมชายเคยได้ยินประโยคนี้ว่าขนคิง stand up อะ
คนคิง
เราขนลุกสู้เลย
เฉียวหัวไปแล้ว
เนี่ยแล้วผมมันตกเขาไงแล้วมันไม่สามารถเบิกพยานไอ้มันผมไม่สามารถเบิกได้อีกแล้วอ่ะพี่พาก็พาไม่ได้
เจ็บตัวหนึ่งอ่ะ
มันนี่มือโล่เลยโล่ปาดให้
ใช่เปล่ามีลูกซองนะมือโล่
ลูกซองมันไม่ได้กินหรอ ให้ประตูออกมาให้ประตูออกมาเออสวย แล้วใครล็อกทางขวาไว้ขวามีป่ะ
ตายหนึ่ง
หมดแล้ว
ไฮไลท์ต้องมานะ8 คิว
เธอการเสียมันอะเอา ผัดกันเปล่า
โลจะเข้าเลย
ตายหนึ่ง
โลจะเข้าแล้วเว้ยจุกรวย
ไอ้ยี่รถ
ผมเข้านะผมเข้า ตายตายตายล้นตาย
เดี๋ยวในขวามือ
ต้องเข้าพร้อมกันหรือเปล่าห้องเนี่ยพี่ เพราะว่าเข้าทีละคนมันปาด
ระวังมัน ยืนมุมสูงคนหนึ่งนะ
ใช่โดนหัวใช่โดนหัวเต็มๆเลย
เว้ย เว้ยตาเตียนวันนี้วันตายของเจ้า
ตายคนตายตัวหนึ่ง
โอหังแน่จริงก็เข้ามาได้
เล่นเอง
ตายหนึ่ง
เล่นเองเนี่ยเอง ยอด
เจ็บหนักเจ็บหนักเข้า
ใจเย็นใจเย็น
ตายตายหนึ่งเอ้ยไม่ตายว่ะหัวสองคนเลยคนละเม็ด
ชาร์จ หมด
เย
ต้องอ้ย่างงั้น
โคตรไฮไลท์อ่ะ
เฮ้ย โล่มึงกวน